สวัสดีครับ พนมมาศเคเบิลเน็ตเวิร์คทีวี สาระดีทีวีของคนอุตรดิตถ์พบกับข่าวท้องถิ่น ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจการสร้างฝายชะลอน้ำในเขตพื้นที่อำเภอทองแสนขัน ที่บริเวณเขาใหญ่หมู่ที่ 3 บ้านนาปากคาย ตำบลปากคาย อำเภอทองแสนขัน จังหวัดอุตรดิตถ์ นายสุรศักดิ์เจริญสิริโชติผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจกับผู้ที่มาร่วมกันสร้างฝายชะลอน้ำโดยมีนายปรีชาสุทนนายอำเภอทองแสนขัน นายเพทายปทุมทองผู้อำนวยการสร้างฝายหลวงชะลอน้ำ นายประเทืองใจเป่งกำนันตำบลปากคายจ่าสิบตรีชวพลพุทโตหัวหน้าชุดสร้างฝายมณฑลทหารบกที่ 35 จ่าสิบเอกรพินวุฒิชุดปฏิบัติการมวลชนที่ 2 กรมทหารม้าที่ 2 พร้อมด้วยกำลังพลจากมณฑลทหารบกที่ 35 กรมทหารม้าที่ 2 เจ้าหน้าที่ป่าไม้ เจ้าหน้าที่อุทยาน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พร้อมด้วยประชาชนในพื้นที่กว่า 300 คน ร่วมกันสร้างฝายหลวงชะลอน้ำเพื่อให้ทันกักเก็บในฤดูฝนที่กำลังเข้ามา ซึ่งทางอำเภอทองแสนขันได้ตั้งเป้าหมายสร้างฝายหลวงชะลอน้ำจำนวน 4 ฝาย ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งแรก ยาวประมาณ 35-80 เมตร สูง 4-6 เมตร ฐานกว้าง 16 เมตร โดยใช้หลัก 3 ประสานคือ เครือจักรกล ภูมิปัญญา และศรัทธาประชาชน 3 อย่างนี้ถ้ามีรถแบ็คโฮมาทำการขุดร่องน้ำและความพร้อมในทุกๆด้านจะใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างไม่เกิน 7 วัน แต่ฝายหลวงชะลอน้ำแห่งนี้เริ่มทำการก่อสร้างมาตั้งแต่วันที่ 4 กรกฎาคม 2559 จนถึงปัจจุบันยังอยู่ในระหว่างการก่อสร้างคาดว่าจะแล้วเสร็จอีกไม่เกิน 6 วันข้างหน้าเพื่อให้ทันต่อการรองรับปริมาณน้ำฝนที่จะตกลงมากักเก็บรวมทั้งเป็นแนวกันไฟส่วนฝายที่ 2 3 และ 4 จะสร้างบริเวณเดียวกันมีระยะห่างต่อฝายประมาณ 40 เมตรต่อการสร้างฝายนอกจากนี้ยังมีบริษัท UD Marble อำเภอทองแสนขันบริจาคหินก้อนในการก่อสร้างจำนวนทั้ง 4 ฝายทางธกส.ทองแสนขันมอบเงินสนับสนุนในการก่อสร้างฝายจำนวน 5,000 บาท ด้านทัพนักกีฬาผู้สูงอายุจังหวัดอุตรดิตถ์ร่วมพิธีเปิดงานสเลนเกมที่จังหวัดสุรินทร์นายพิษณุนาคเสน่ห์ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดอุตรดิตถ์นำทัพนักกีฬาจังหวัดอุตรดิตถ์เข้าร่วมขบวนในพิธีเปิดการแข่งขันสเลนเกมที่จังหวัดสุรินทร์และได้มีจังหวัดต่างๆร่วมขบวนการจัดพิธีเปิดอย่างยิ่งใหญ่อลังการมากจังหวัดสุรินทร์อยู่ทางตอนล่างของภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีนายอรรถพรสิงหวิชัยผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์กล่าวต้อนรับทัพนักกีฬาทั่วประเทศและมีอธิบดีกรมพละศึกษาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีสำหรับจังหวัดอุตรดิตถ์สำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดอุตรดิตถ์ได้นำคณะนักกีฬาผู้สูงอายุเข้าร่วมการแข่งขันมหกรรมกีฬาและนันทนาการผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยครั้งที่ 10สเลนเกมณจังหวัดสุรินทร์ระหว่างวันที่ 12 ถึง 15 กรกฎาคม 2559 ใน 9 ชนิดกีฬาประกอบด้วยวูดบอล กีฬา เปตอง หมากรุกไทย กอล์ฟ แบดมินตัน แอโรบิกมวยไทย ร้องเพลงคาราโอเกะ และลีลาศจำนวน 120 คน ด้านโรงเรียนบ้านกองโคสืบสานกิจกรรมปลูกข้าวปลูกใจเด็กไทยรักข้าว โรงเรียนบ้านกองโคสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขต1สืบสานกิจกรรมปลูกข้าวปลูกใจเด็กไทยรักข้าวโดยนายกรณธรเกิดบำรุงผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกรองโคกล่าวว่ากิจกรรมปลูกข้าวปลูกใจเด็กไทยรักข้าวเป็นกิจกรรมที่โรงเรียนบ้านกองโค ร่วมกับศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวแพร่จัดขึ้นในรูปแบบของบูรณาการระหว่างโรงเรียนและศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวสืบสานกิจกรรมดังกล่าวมากว่า 10 ปีสำหรับกิจกรรมนี้อาจเรียกอย่างไม่เป็นทางการว่าข้าวนาโยนซึ่งเป็นการทำนาแบบใหม่ที่เป็นการผสมผสานระหว่างนาดำกับนาหว่านน้ำตมเป็นวิธีการโยนลูกตุ้มต้นกล้าที่เพาะไว้เพื่อลงแปลงเป็นวิธีการโยนตุ้มต้นกล้าที่เพาะไว้แล้วลงในแปลงซึ่งสามารถนำมาใช้แทนการถอนปลักดำด้วยแรงคนกิจกรรมปลูกข้าวปลูกใจเด็กไทยรักข้าวหรือข้าวนาโยนเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อเป็นการส่งเสริมให้เยาวชนและนักเรียนได้ตระหนักถึงความสำคัญของอาชีพการทำนาเสริมสร้างทัศนคติของเยาวชนและนักเรียนให้มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์วัฒนธรรมรักษาประเพณีเกี่ยวข้องกับข้าวที่ดำรงอยู่โดยมีโรงเรียนบ้านกองโคเป็นศูนย์ในการเรียนรู้เรื่องข้าวและชาวนา มีการเรียนรู้และการปฏิบัติจริงตามขั้นตอนการปลูกข้าวทำนา โดยมีนายสุมิตรเกิดกรรม ปลัดจังหวัดอุตรดิตถ์ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี จัดกิจกรรมปลูกข้าวปลูกใจเด็กไทยรักข้าว ประจำปี 2559 มีนายประสงค์อุไรวร นายอำเภอพิชัย นายเฉลิมปาลาด รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขต1ซึ่งมีนายศิวกร สัทธรรมนุวงศ์รองผู้อำนวยการศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวแพร่ได้กล่าวรายงานต่อประธาน กิจกรรมในวันนี้ประกอบด้วยการถ่ายทอดความรู้เรื่องข้าว ตั้งแต่การเริ่มปลูกข้าวจนถึงการเก็บเกี่ยว รวมทั้งวัฒนธรรมประเพณีและภูมิปัญญาท้องถิ่น เรื่องข้าวและชาวนาให้กับนักเรียนและเยาวชนได้มีส่วนร่วมในการปฏิบัติจริงและดูแลรักษาแปลงนาข้าว โดยมีวิทยากรจากศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวแพร่และกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวในท้องถิ่นบรรยายให้ความรู้และมีการจัดทำแปลงเรียนรู้ถ่ายทอดให้กับนักเรียนในโรงเรียนและโรงเรียนใกล้เคียงรวมถึงเยาวชนในท้องถิ่นตามขั้นตอนการทำนาตั้งแต่การปลูกการดูแลรักษาแปลงนาการกำจัดศัตรูข้าวรวมถึงการทำสารกำจัดศัตรูข้าวและสาธิตการทำปุ๋ยหมักชีวภาพ คุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับวันอาทิตย์ที่ 7 สิงหาคม 2559 เป็นวันลงประชามติ อย่าลืมเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนจะหมดอายุหรือไม่หมดอายุก็ได้เช่นกันนะครับบัตรหรือหลักฐานอื่นใดที่ทางหน่วยราชการหรือหน่วยงานของรัฐออกให้นะครับที่มีรูปถ่ายแล้วก็เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับเพื่อแสดงตนต่อการออกเสียงประชามติครับ ชัชวาล นวลแบนบรรณาธิการข่าวณัฐวัฒน์ ราชประสิทธิ์ภาพข่าวโกเมศช่วยบุญรายงานสวัสดีครับ
วันนี้ชีวิตของคุณจะ smart ยิ่งขึ้น แอปพลิเคชันดาวเหนือ แอปพลิเคชันตาสับปะรด แอปพลิเคชัน Smart Info ฉลาดรู้ประชามติ โหลด Smart ECT ชีวิต smart ขึ้นทันที จากกกต.